สวัสดีค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาตอนนี้ ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะคะเอ่อแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบไปถึงบรรยากาศความร่วมมือในอาเซียนแล้วด้วย
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่เอ่อซับซ้อนกว่าแค่ข้อพิพาทชายแดนธรรมดาธรรมดาแหละครับกำลังเป็นบททดสอบสำคัญของอาเซียนเลยทีเดียว
วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะว่าจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมกัมพูชาถึงมีท่าทีแบบนั้น แล้วอาเซียนเองเอ่อมองเรื่องนี้ยังไงบ้างผลกระทบจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ เราจะมาดูกันจากบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับว่าอะไรคือสาเหตุเบื้องลึกจริง ๆ แล้ว แล้วก็ความขัดแย้งครั้งนี้มันสำคัญยังไงกับเสถียรภาพของทางภูมิภาคนี้
งั้นเราเริ่มที่ท่าทีของทางกัมพูชาก่อนเลย ข้อมูลที่เรามีนี่ระบุชัดเจนว่าเอ่อค่อนข้างแข็งกร้าวทีเดียวนะคะ
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ตรงกันว่า รัฐบาลพนมเปญเขาเลือกท่าทีที่เอ่อไม่ยอมเจรจาเลย มีการปลุกกระแสชาตินิยมแรงมากผ่านสื่อในประเทศเขาเอง
เห็นว่ามีการใช้มวลชนด้วยเหรอคะ
ครับ มีการใช้มวลชนแล้วก็กลุ่มที่คล้ายๆกึ่งทหาร สร้างแรงกดดันตามแนวชายแดนอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ทางไทยเองก็ต้องเพิ่มกำลังป้องกันเข้าไป แล้วก็ต้องชะลอแผนเรื่องเปิดจุดผ่านแดนบางจุดไปก่อน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้ท่าทีแบบนี้ ในช่วงเวลานี้พอดี บทวิเคราะห์เขามองไปที่สาเหตุอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
คือมีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากๆครับว่ามันอาจจะอาจจะเป็นความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในของกัมพูชาเองนะครับ
ปัญหาภายในอย่างเช่นเรื่องอะไรคะ
ก็หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ อย่างเช่นเอ่อเงินเฟ้อที่สูงขึ้น หรือเศรษฐกิจที่อาจจะเริ่มชะลอตัวลง แล้วก็อาจจะมีเรื่องความกังวลของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใส สิทธิมนุษยชน หรือเสรีภาพสื่อที่ทำให้นักลงทุนบางส่วน เขาลังเลหรืออาจจะถึงขั้นถอนการลงทุนไปบ้าง
อ๋อ หมายความว่าเป็นไปได้ว่าประเด็นชายแดนเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อให้คนหันไปสนใจเรื่องชาตินิยมแทนปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องอะไรแบบนี้เหรอคะ
มีความเป็นกันเนกสูงมากครับในมุมมองของนักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่าน เป็นกลยุทธ์ที่เอ่อเรียกว่าการสร้างศัตรูภายนอก เพื่อกลบปัญหาภายใน ซึ่งในที่นี้ก็คือไทยกลายเป็นเป้าไปโดยปริยาย แล้วกลยุทธ์นี้ก็ดูเหมือนจะถูกใช้ค่อนข้างเข้มข้นเลยครับ
พอทางกัมพูชามีท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ แน่นอนว่าประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนก็คงจับตามองอยู่ เสียงสะท้อนจากในอาเซียนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ เริ่มมีเสียงแสดงความกังวลออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ที่เขามองว่าการกระทำแบบนี้ของกัมพูชาเนี่ยมันเอ่อมันเป็นภัยต่อเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวมได้เลย
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ คือ มันไปขัดกับหลักการพื้นฐานของอาเซียนเองด้วยครับ เรื่องการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติวิธี ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจหลักของกฎบัตรอาเซียนเลย
ความกังวลนี่มันขยายไปถึงเรื่องเศรษฐกิจหรือความร่วมมือด้านอื่น ๆ ที่เคยสร้างกันมาด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ ผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่เห็นได้ชัดเลย ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อต่อไป การค้าชายแดนที่มูลค่าสูงมากนะครับ ปีหนึ่งกว่าแสนห้าหมื่นล้านบาทเนี่ย อาจจะต้องหยุดชะงักไปเลย
โอ้เยอะมากนะคะ
ครับ แล้วก็การท่องเที่ยวก็จะโดนผลกระทบไปด้วย ความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในไทย ในกัมพูชา แล้วก็ภาพรวมของอาเซียนเองก็จะลดลงตามไปด้วยครับ
กลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของอาเซียนโดยรวมก็ดูไม่ดีไปด้วยนะคะ ถูกมองว่าเอ่อจัดการปัญหาภายในกันเองได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่
นั่นแหละครับ คือความท้าทายใหญ่เลย ตอนนี้ท่าทีของไทยก็คือพยายามเรียกร้องให้กลับมาคุยกัน มาเจรจากันนะครับ แล้วก็มีเสียงสนับสนุนจากสมาชิกอาเซียนอื่น ๆ อย่างเวียดนาม ลาว ที่อยากให้หาทางออกอย่างสันติ
แต่ทางกัมพูชาเองยังไม่มีท่าทีว่าจะอ่อนลงเลยเหรอคะ
เท่าที่เห็นตอนนี้อย่างนะครับ ยังคงใช้สื่อในประเทศตอบโต้โจมตีไทยอยู่เรื่อย ๆ ครับ ยังไม่มีสัญญาณว่าจะผ่อนปรนลง
แล้วแนวโน้มจากนี้ไปอาเซียนพอจะมีบทบาทเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนคะ จะมีมาตรการอะไรออกมาไหม
ผมคิดว่าคงไม่ถึงขั้นรุนแรงอย่างการขับออกจากสมาชิกภาพหรอกครับ แต่อาจจะได้เห็นแรงกดดันทางการทูตที่ชัดเจนมากขึ้น เช่น อาจจะมีการออกแถลงการร่วม หรือการเสนอตัวเข้ามาเป็นคนกลางผ่านกลไกไกลเกลี่ยที่มีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ แต่ถ้ากัมพูชายังคงยืนกรานท่าทีแข็งกร้าวแบบเดิมต่อไป ก็มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะถูกโดดเดี่ยวในเวทีอาเซียนมากขึ้นเรื่อย
ฟังดูแล้วสถานการณ์นี้เป็นบททดสอบที่สำคัญจริง ๆ นะคะ ทั้งสำหรับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเอง แล้วก็สำหรับอาเซียนในภาพรวมด้วย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนจุดวัดใจเลยว่าอาเซียนจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งภายในที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ได้ดีแค่ไหน แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากๆของทางกัมพูชาเองด้วย ว่าจะเลือกเดินไปทางไหน ซึ่งมันจะส่งผลต่อทั้งตัวเองและภูมิภาคแน่นอน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ทำให้น่าคิดต่อไปว่า สถานการณ์นี้มันสะท้อนความท้าทายของการสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของแต่ละชาติสมาชิก กับเป้าหมายใหญ่ของอาเซียนเรื่องเสถียรภาพและความร่วมมือโดยรวมยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปัญหาภายในประเทศหนึ่ง มันส่งผลกระทบข้ามพรมแดนไปถึงเพื่อนบ้านได้ชัดเจนขนาดนี้